วันนี้นะคะเราจะมารีวิวของเล่นใหม่นะคะ จะเป็นไงนั้นไปดูกันเลยค่ะแทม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  นี่นะคะก็จะเป็นฮิปโปดิมเพิลนะคะของอัปตันเอ้ยกัปตันอเมริกานะคะ ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจ มันชื่ออะไรนะจำไม่ได้นะ แต่เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยค่ะ เราเพิ่งซื้อมาจากหนองโพนะคะ มาแกะกันเลย โอ้ค่ะเลยนะ ชุบ อุ้ยมีพวงกุญแจแถมมาให้ด้วย นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองกดให้ดูเลยนะคะ
เพแพนส์พรีเมียมต้องลอง
วิดังอยู่นะ
ให้เขาสุขภาพดี เติบโตสมวัย ด้วยวิสกัสไมเดิร์
ดังมากเลยนะคะ มีพวงกุญแจมาให้ติดด้วยนะคะ
น้ำหอมปรับอากาศแม่เหล็กติดตู้เย็นจากลีโอร่วมสนุกได้จนถึงวันที่30โซดาลีโอ
อุ้ย
ค้นพบเส้นทางท้าทายไปกับนิสสัน
ติดยากนะ
ด้วยขุมพลังแกร่ง twin
ว้าว
มอเตอร์เอ็กซ์โปดอกเบี้ย 0%ฟรีประกันภัยชั้น 1ถึง 31ธันวาคมนี้
ชิป อย่างนี้นะคะ เข้าใจละ
การเสียฟัน
นี่เราก็เอาไปห้อยได้ด้วยนะ
เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นร่วมกัน ผมแนะนำ
กดดังมากๆเลยนะคะ
Sensitivity and Gum ใหม่ที่ช่วยลดการเสีย
เราจะลองนำแป้งมาใส่นะคะ เราก็จะลองนำแป้งมาใส่นะคะ นะคะ
เรื่องฉุกเฉินยังมี Car for Cash พร้อมใช้กี่ครั้งก็ได้ไลน์มาค่างวดเท่าเดิมให้คุณยิ้มกับชีวิตชาติต่อไป ด้วย Car for Cash พร้อมใช้
ว้าย เลอะนะคะ
เอ็กซ์ตร้าลอง
หนึ่ง
ใหม่รสชาติเผ็ดเมามาก
หนึ่งสอง
ตำรับไทยทรงเครื่อง
ว้าว
อร่อยลองซะ
ผมจะฟูสู้รังแคหรือจะนุ่มลื่นสวยทำไมต้องเลือก
เละค่ะทุกคน
ลองเคลียร์ใหม่สูตรเจล พร้อมส่วนผสมของน้ำมันดอกทานตะวันซึมซับลึกช่วยขจัดรังแคช่วยบำรุงหนังศีรษะและเส้นผมให้นุ่ม
โอ้สวยนะคะ ก็ฟินเลยค่ะทุกคน
ระหว่างถ่านธรรมดากับถ่านอัลคาไลน์
เละเวอร์
โอ้อัคราจัดการไปได้หนึ่ง
ก็วันนี้เละเต็มที่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย